ที่ทราบกันนะครับพิธีกรดังคุณมดดำ คชาภานะป่วยมีอาการปากเบี้ยวนะคาดว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เป็นการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อครับเป็นผลมาจากเส้นประสาทและถึงแม้คุณหมอจะอยากให้พักเนี่ยแต่เจ้าตัวก็ยังโหมงานอยู่ ล่าสุดนะครับ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาพี่มดดำเนี่ยก็ยังมาทำหน้าที่พิธีกรอ่านข่าวพร้อมกับอัปเดตอาการป่วยของตัวเองว่าอาการปากเบี้ยวยังไม่หายแต่ดีขึ้นก็ยังโอเคปกตินะแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ยอมรักษาทุกอย่างฝังเข็มฉีดยาเมื่อวานก็ไปช็อตไฟฟ้ามาแล้วก็ยังทำหน้าที่พิธีกรในรายการแฉจนเสร็จนะฮะจบรายการเนี่ยก็เข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลทันทีซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนอนอยู่บนเตียงนะครับชูมือโอเคพร้อมกับบอกว่าเสร็จแฉเข้าโรงพยาบาลต่อจบท่ามกลางคอมเมนต์แฟนคลับและเพื่อนคนบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจและส่งกำลังใจให้พี่มดดำอย่างมากมายนะครับและขอให้หายไวๆครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ